โอ้ยผมบางหมดแล้วเนี่ย กินโปรตีนไม่พอหรือเปล่าเนี่ย ลีนะคิดว่าเป็นกรรมพันธุ์นะ เพราะว่าคุณแม่ลีก็ผมบาง แต่เวลาที่ลีไปนัดเจอพวกเพื่อนๆเนี่ยเอ้ยเพื่อนหลายคนมันก็ผมบางเหมือนกันโดยเฉพาะเพื่อนผู้ชายเนี่ยมันปาเข้าไปครึ่งบ้านเรานะ แต่ละวันเราคิดว่าเรากินโปรตีนพอกินถึงมาตลอดเนื้อหมูเนื้อไก่ไข่ไก่ผัก ผลไม้ถั่วเนี่ยคิดว่ากินพอแน่ๆเลย แต่เอาเข้าจริงเขากินโปรตีนกันตามน้ำหนักตัวนะหนึ่งกรัมต่อน้ำหนักตัว เออ พวกที่ออกกำลังกายเนี่ยเขาจะต้องกินโปรตีนให้ได้แบบ หนึ่งจุดห้า กรัมต่อวันต่อน้ำหนักตัวเขาเลย อย่างเมื่อกี้เนี่ยที่บอกว่ามันมีโปรตีนอ่ะเรากินได้ไม่ครบเนาะเพราะว่ามันมีไขมันแทรกใช่ปะเราได้เนื้อเต็มๆมันน้อยมาก อย่างลีเนี่ยดูทรงแล้วลีต้องเพิ่มโปรตีนในมื้อเช้าหลังออกกำลังกายและไปเพิ่มโปรตีนมื้อเย็นอีกซองนึง ทำไมต้องห่วงว่าเราจะกินโปรตีนพอหรือไม่พอ เอาจริงๆโปรตีนมันสำคัญมากนะ ยิ่งถ้าเราอายุสิบ up ขึ้นไปเนี่ยมวลกล้ามเนื้อเราเนี่ยมันจะฝ่อลงลีบลงทุกๆปีนะ ถ้าเราไม่ดูแลมันก็จะเข้าสู่ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อย ภาวะมวลกล้ามเนื้อน้อยมันไม่ดียังไง ก็คือมันทำให้เราทรงตัวไม่ดีหกล้มบ่อยๆ มันก็เกิดความเสี่ยงภาวะกระดูกหักหรือว่ากระดูกเปราะบางได้เนาะ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องระวังเรื่องมวลกล้ามเนื้อมากๆ หลังจากที่ลี search หาจนสาแก่ใจแล้วนะ ลีเจอตัวนี้ ทีอาโกโปรตีนค่ะ ก็สกัดจากถั่วเหลืองนะ แล้วก็เขาอะมี protease ด้วย ซึ่งไอ protease เนี่ยมันคือเอนไซม์ช่วยในการย่อยโปรตีน ส่งเสริมการดูดซึมกรดอะมิโน มันทำให้เราทานแล้วย่อยง่าย แล้วก็ช่วยเราสร้างกล้ามเนื้อได้ดีด้วยนะ แล้วที่จะบอกก็คือว่ารสชาติของตัวเนี้ยมันดีมากๆเลย อร่อยเลยแหละ เพราะว่าเป็นรสชานมไข่มุกนะ ไม่หวาน แล้วก็เขาสกัดจากชาดำนะ ผสานกับรสชาติของวานิลามันก็เลยมีกลิ่นหอม แล้วก็แถมแคลอรี่ต่ำแค่ เก้าสิบ แคลอรี่เอง อย่างซองหนึ่งเนี่ยก็ให้โปรตีนนะคะ ให้โปรตีน
สิบเก้า
ซึ่งก็ดีมากๆสำหรับการที่เราจะเติมโปรตีนเข้าไปนะคะ คนที่ออกกำลังกาย คนที่ต้องการเสริมโปรตีนทุกวัยเนี่ยนะ คนที่ทานมังสวิรัติเนี่ยใช้ทีอาโกโปรตีนตัวนี้เพิ่มได้ง่ายๆเลย เพราะว่าอร่อยย่อยดีแคลอรี่ต่ำ ก็พิกัดโปรตีนเสริมย่อยง่ายตัวนี้ที่ตะกร้าเลยจ้า